สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยปกตินะครับ ฮานอยปกติของวันที่ 19 กันยายน 2566 นะครับสำหรับฮานอยปกตินี้ก็จะมีทุกวันทุกวันนะครับออกเวลา 6 โมงเย็นนะ 6 โมงเย็นถึง 6 โมงครึ่งของทุกวันทุกวันนะครับ ก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับประเทศเวียดนามที่ข้างหลังอาจารย์นะครับเห็นไหม อันนั้นสะพานไปเวียดนามนะ <laughs> ก็คงจะเป็นจุดเขาเรียกว่าอะไรจุดถ่ายรูปอ่ะ ไม่ใช่จุดถ่ายรูปเขาเรียกอะไรนะ ที่เราไปแล้วชอบไป นั้นนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ นึกไม่ออกเวลานึก เดี๋ยวนึกออกแล้วจะมาบอก <laughs> ใครนึกออกเขาบอกด้วย <laughs> จุดที่ถ่ายรูปจุดสำคัญสำคัญนะเขาเรียกอะไรนะประมาณนี้นะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับ <coughs> อ๋อ เช็คอินเช็คอิน ใช่ไหมใช่เช็คอินป่ะ ที่เข้าไปในไลน์ใน Facebook ในอะไรนี่ว่าเราอยู่ตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ย ครับก็ตามนี้ก็แล้วกันอะไรก็แล้วแต่เนาะครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะขอบพระคุณมากๆที่กดติดตามขอบพระคุณมากๆที่กดถูกใจนะครับเราก็มาชมกันเลยนะอันนี้นะว่ามีอะไรบ้างนะครับ ฮานอยปกติมันก็เข้าบ้างหลุดบ้างนะเนาะเลขตามภาษา เลขนั่นแหละ19 กันยายน 2566 นะครับฮานอยปกตินะครับออกทุกวันนะครับ 6 โมงเย็นถึง 6 โมงครึ่ง890นะครับเน้นที่8กับ9ฟันธงที่9นะ93 39 94 49 95 59 96 69 97 79 83 38 84 48 85 58 86 68 87 78นะครับส่วน ชุดวินนะครับ3 4 5 6 7 9ลอง8นะ ครับ มาดูใกล้ๆหน่อย ให้มันชัดขึ้นหน่อยหนึ่งยึบ ขนาดนี้ก็ได้890นะครับเน้นที่8กับ9นะใครชอบ0ก็จัดไปนะครับ93 39 94 49 95 59 96 69 97 79 83 38 84 48 85 58 86 6 8 8 7 7 8ส่วนชุดวินนะครับตามนี้นะ นี่ตามนี้นะครับวินนะครับ ส่วนสายรูดก็รูดที่9นะครับกับ8นะสายรูดนี่ไม่พลาดนะครับไม่พลาดเลยสายรูดนี่ สายเจาะนี่มักพลาดบ่อยนะ ประมาณนี้นะครับจดเอาทุกตัวทุกตัวเลยครับ เด่นหมดทุกตัวเลยวันนี้เลขเด่นเยอะจริงๆ9ก็มี เลขประจำวันนะ9ก็มี 8 8ไม่มีนะวันนี้นะ0 0มี9กับ0นะเลขประจำวันนะ9ก็เลขกับเป็นเลขประจำวัน9กับ0นะจะมาไหมมาลุ้นกันดูนะครับ9กับ0นะครับ ในนี้ไม่มี0สักตัวเลย มีแต่9ประมาณนี้นะครับ ถ้า0มาก็คงเป็น03 05 07ประมาณนี้นะครับ ฮานอยพิเศษนะครับจดเอาเนาะทุกตัวทุกตัวเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณ มากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ 6 โมงเย็นนะ6 โมงเย็นถึง6 โมงครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันก็จะ รับพบกันที่นี่นะครับ ขอลาวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับสวัสดีครับ